นี่นะคะทุกคน สวยๆ
นี่นะคะ เราก็มาถึงเกาะปอดะแล้วนะคะ นี่จ้าเดี๋ยวพี่เขาก็จะเอาเรือไปจอดให้เราลงนะคะ นี่จ้าเห็นวิวก็ฟินแล้วนะคะ นี่จ้าก็คือแบบว่า สวยนะคะ สวยมากนะคะ นี่จ้าใครที่ไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวหนิงถ่ายให้ดูนะคะ มาเที่ยวกับหนิงนี่แหละจ้านี่เขาบอกว่าเกาะปอดะนะคะ ก็คือชายหาดเขาจะน้ำใสมากเลยนะคะ นี่จ้าอันนี้ก็คือเกาะปอดะนะคะ นี่จ้าสวย นี่จ้าสวยมากเอกลักษณ์เขาก็ถ่ายรูปกับเกาะตรงนั้นนะคะ เกาะที่เป็นเสากลางทะเลนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็ จะเดินนะคะ เดินริมน้ำเดิน ชมวิวสวยๆนะคะ นี่จ้า นี่นะคะขอบอกว่าน้ำใสมากนะคะ นี่ค่ะ น้ำใสสวยมากเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่าชิลมากนะคะ คือว่ายน้ำก็พอดีนะคะ คือว่ายน้ำก็จะเย็นๆพอดีนะคะ นี่จ้านักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะคะ นี่จ้าเรือท่องเที่ยวก็จะมีเรือต่างๆออกกันไปนะคะ ก็แล้วแต่เราจะเช่านะคะ นี่จ้าก็คือแบบว่า สวยนะคะ น้ำทะเลสวยมาก เป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ นี่จ้าชายฝั่งก็สวยนะคะ นี่จ้าก็คือจะแบบว่า สวยได้บรรยากาศฟินมากเลยนะคะ ก็คือหนิงชอบมากเลยนะคะ น้ำที่นี่นะคะ น้ำใสมากนะคะ นี่จ้าเกาะปอดะนี่คือว่ายน้ำนี่คือสนุกมากเลยนะคะ นี่จ้าเพราะว่าชายหาดเขาจะกว้างนะคะ ชายหาดเขาจะกว้างแล้วไม่ลึกนะคะ เราก็คือเดินว่ายน้ำไปเรื่อยๆได้นะคะ เกาะปอดะนี่ก็คือชายหาดเขาจะกว้างนะคะ ชายหาดเขาจะกว้างว่ายน้ำได้แบบว่าชิลๆเลยนะคะ นี่จ้าชายหาดเขาก็จะกว้างกว่าทะเลแหวกนะคะ เพราะว่าทะเลแหวกก็เหมือนพื้นที่เขาน้อยกว่านะคะ นี่จ้าว่ายน้ำอาบแดดคือแบบชิลมากเลยนะคะ นี่ขอบอกว่าสวยน้ำทะเลใสสวยมากนะคะ คือบอกตรงๆว่าร้อนมากเลยนะคะ พวกหนิงก็เดินได้ไม่ไกลนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ ร้อนมากจริงๆนะคะ นี่จ้ามันเดินอ้อมไปอีกได้นะคะ ฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่ามันร้อนนะคะ คือแดดมันร้อนนะคะ นี่จ้าคือมันเดินไปได้ไกลมากเลยนะคะ ก็คือ ไปนู่นได้เลยนะคะ นี่จ้ะน้ำใสนะคะ น้ำใสสวยมากนะคะ นี่เดินไปได้อีกนะคะ แต่ว่าพวกหนิงก็คงไม่เดินนะคะ เพราะว่ามันไกลนะคะ คือมันร้อนนะคะ ลืมเอาร่มมาด้วยนะคะ ก็คือ ร้อนมากเลยนะคะ ดูจ้า ดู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 คลื่นทะเล น้ำใสมาก ขอบอกว่าน้ำใสมากเลยนะคะ นี่คลื่นทะเลนะคะ ธรรมชาติบำบัดนะคะ ธรรมชาติบำบัดจริง ๆนะคะ มาเมืองไทยนี่ก็คือ ต้องรีบกอบโกยแดดนะคะ กอบโกยอาบแดดไปนะคะ แดดก็จะมีประโยชน์ต่อ กระดูกนะคะ วิตามินดีนะคะ นี่จ้าเราก็จะ ว่ายน้ำอาบแดด กอบโกยแดดไปนะคะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์กลับไปก็จะไม่มีแดดนะคะ นี่จ้าก็คือน้ำทะเลใสมากสวยมากนะคะ หนิงชอบนะคะ ตรงเกาะปอดะนี่คือว่ายน้ำได้แบบฟินมากเลยนะคะ นี่จ้าเกาะปอดะเขาก็จะสวยจุดเด่นเขาก็จะอยู่ ตรง เขาอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าเขาอะไรนะคะ นี่จ้าเหมือนตะปูเลยนะคะ เหมือนเขาตะปู นะคะ อยู่ กลางทะเลนะคะ นี่จ้าจุดเด่นของเกาะปอดะก็คือถ่ายรูปหันหลังให้เขานะคะ จะได้วิวที่สวยมากเลยนะคะ นี่จ้า ทะเลไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ บอกเลยว่า พอหนิงได้ไปมาหลาย ๆ ประเทศนะคะ ทะเลไทยนี่ก็คือแบบว่าสุดยอดแล้วนะคะ ก็คือ สวยสวยแล้วเราว่ายน้ำได้ทั้งวันด้วยนะคะ ก็คือ เราจะว่ายน้ำได้ทั้งวันโดยที่ ร่างกายเราแบบว่าไม่หนาวนะคะ คือทะเลในแถบยุโรปนี่คืออากาศมันเย็นนะคะ มันก็ว่ายได้ไม่ค่อยเต็มที่เหมือนอากาศเมืองไทยนะคะ เหมือนทะเลเมืองไทยนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ คือหนิงไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตอนว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าหนิงก็ อันนี้นะคะก็คืออยากมีเวลาส่วนตัวนะคะ ก็คืออยากว่ายน้ำนะคะ หนิงก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือหนิงก็ไม่ได้ถ่ายเวลาว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำในทะเลอย่างนี้หนิงก็คือไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ นี่จ้าแต่พวกหนิงก็อยู่นานอยู่นะคะ แต่ละเกาะก็อยู่นานอยู่ อยู่ว่ายน้ำนะคะ นี่จ้าเดี๋ยวพวกหนิงจะพา ออกไปนะคะ คือแดดร้อนมากนะคะ คือจะพาออกไปเกาะสุดท้ายนะคะ คือเกาะไลเลนะคะ นี่จ้าก็คือ คือแดดมันร้อนนะคะ นี่จ้าเราก็ เริ่มออกไปนะคะ เริ่มออกเรือไปนะคะ คือว่า เวลาว่ายน้ำนี่หนิงก็คือแบบว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่าหนิงชอบว่ายน้ำแล้วก็ดูปะการังนะคะ ก็คือเราจะใส่แว่นตาว่ายน้ำนะคะ แล้วเราก็จะดูปะการังนะคะ คือสามีก็ชอบพาดูปะการังอะไรอย่างนี้นะคะ หนิงก็เลยให้เวลากับสามีนะคะ ก็คือเราก็ว่ายน้ำดูปลาดูปะการังกันนะคะ เพราะฉะนั้นหนิงก็จะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ ช่วงที่ว่ายน้ำนะคะ ก็คือสามีก็อยากพาเราว่ายดูปะการังอย่างนี้นะคะ ปะการังปลาอะไรอย่างนี้นะคะ หนิงก็เลย อยากว่ายเป็นเพื่อนแกนะคะ ก็คือให้เวลากับสามีนะคะ หนิงก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่าถ้าหนิงจะตั้งกล้องไว้นะคะ หนิงก็กลัวโทรศัพท์หายนะคะ นี่นะคะก็คือ เราก็ต้อง save ของเราด้วยนะคะ ก็คือ สรุปแล้วก็คือไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนว่ายน้ำทะเลนะคะ ก็คือ มันก็ไอ้นี่นะคะเนาะ คือเราไม่ได้มีตากล้องนะคะ เราไม่ได้มีตากล้องมาด้วยนะคะ คือหนิงก็ถ่ายเองนะคะ หนิงถ่ายคลิปเอง หนิงทำเองนะคะ ก็คือหนิงก็ไม่ได้มีตากล้องนะคะ หนิงก็เลยไม่กล้าที่จะตั้งกล้องไว้ บนฝั่งแล้วตัวเองก็ไปว่ายน้ำดูปะการังดูอะไรอย่างนี้นะคะ คือไม่ได้เลยนะคะ หนิงก็เลย ตัดสินใจเลยว่าเราจะไม่ถ่ายช่วงเวลาที่เราว่ายน้ำนะคะ นี่จ้าต่อไปเราก็จะไป นี่จ้าต่อไปหนิงจะพาไป หาดนะคะ เป็นชายหาด หาดไลเลนะคะ หาดไล่เลนะคะ ก็คือจะเป็น บรรยากาศที่สวยมากนะคะ ชายหาดแถบนี้ก็คือจะใกล้ฝั่งนะคะ ชายหาดแถบนี้ก็คือจะใกล้ฝั่งแล้วก็จะมีโรงแรมนะคะ ใครที่อยากมาพักแบบส่วนตัวส่วนตัวอยู่ติดกับธรรมชาตินะคะ คืออยู่ติดกับธรรมชาติ 100%เลยนะคะ ก็คืออยู่กับทะเลเลยนะคะ หาดแถบ หาด ไร่เลแถวนี้เขาก็จะมีโรงแรมนะคะ มีโรงแรมแบบว่าส่วนตัวส่วนตัวเงียบสงบเลยนะคะ ก็จะได้ฟังแต่เสียงคลื่นนะคะ เสียงคลื่นทะเลอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้าหาดแถบนี้เขาก็จะมี โรงแรมนะคะ เขาก็จะมีโรงแรมมีที่พักนะคะ คือการเข้ามา หาดนี้ก็จะมีเรือไปรับนะคะ มีเรือไปรับ มาเข้าโรงแรมเข้า ที่พักของเรานะคะ จะมาด้วยทางเรือนะคะ หาด หาดไร่เลตรงนี้ก็คือ จะมาด้วยทางเรือนะคะสำหรับ นักท่องเที่ยวนักโดยสารนะคะ ก็คือจะมาด้วยทางเรือนะคะ แต่โรงแรมเขาก็จะมีเรือไปรับนะคะ ถ้าเราจองถ้าเรา booking มานะคะ ทางโรงแรมเขาก็จะ มีเรือมีอะไรไปรับเรานะคะ เราก็จ่ายค่าส่วนต่าง ต่างๆไปนะคะ ตามที่ตกลงกันนะคะ นี่จ้าแถบนี้นะคะ นี่จ้าติดตามชมคลิปหน้านะคะที่คลิปหน้าเดี๋ยว Ning จะ พามาดูว่าหาดนี้มีอะไรดีนะคะ นี่จ้าแต่ละหาดแต่ละเกาะ เขาก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างของเขานะคะ นี่จ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะคะว่าหาดนี้หาดไร่เลนี้นะคะ จะมีเอกลักษณ์คืออะไรนะคะ นี่จ้าจะสวยแค่ไหนนะคะ เราต้องมาติดตามชมกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า